ดาวเสาร์วิปริตเดินถอยหลังพักองศาส่งผลให้ลัคนาราศีเมษกรกฎตุลมังกรชีวิตไม่ง่ายต้องดูด่วนพร้อมบอกทางแก้ดูก่อนรอดก่อน สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวานะครับ ก็ต้องบอกนะครับที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยครับอีกไม่กี่วันนะครับก็คือวันที่7มิถุนาไปแล้วเนี่ยครับ จะเดินถอยหลังพักองศายึกยักครับและที่สำคัญครับอยู่นานครับอยู่ถึงวันที่10ตุลาเลยครับร่วมๆ4เดือนก็ว่าได้นะครับ120กว่าวันนี่มันนานมากนะครับมีนัยยะแน่นอนครับเราก็เลยมาบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็บอกทางแก้ก็คือฟังก่อนรู้ก่อน มีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับเห็นไหมถ้ามาฟังก็จะได้รอดไม่เจอปัญหาหรือหนักก็กลายเป็นเบาได้นะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ลัคนาราศีตุลกันก่อนเลยนะครับก็ต้องบอกว่าดาวเสาร์นี่เป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุนะครับภพพันธุเดินถอยหลังเป็นเช่นไรครับ ให้ระวังเรื่องบ้านเลยนะครับเห็นไหมครับจะมีซ่อมมีน้ำรั่วมีต้องซ่อม แล้วยิ่งช่วงนี้หน้าฝนด้วยใช่ไหมครับอาจจะมี เขาเรียกซึมรั่วซึมผุพังอะไรเงี้ยครับ นะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วย ข้าวของในบ้านชำรุดเสียหายได้หมดหลอดไฟสายไฟ เนี่ยเห็นไหมมันจะการไปซ่อมแซมครั้งใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเรารู้ก่อนเนี่ยเห็นไหมทางแก้คืออะไรก็ต้องเช็คต้องตรวจนะอะไรเล็กน้อยๆเราไม่ประมาทเลยนะครับในบ้านของใช้ภายในบ้านอะไรต่างๆนะ ตรวจสอบให้ดีหรือติดกล้องวงจรปิดเพื่อเป็นการตรวจเช็คหรือที่มีใครเข้าบ้านก็ได้งูเงี้ยวเขี้ยวขอ สัตว์ต่างๆได้หมดเลยครับช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับในส่วนของบ้านเรานะครับที่เราอาศัยอยู่นะครับหรือบางคนก็ อยากจะซื้อขายบ้านไม่ได้สักทียึกยักไปยึกยักมาอะไรแบบเนี้ยก็จะเจอแบบนี้ได้นะครับก็เตรียมเผื่อใจไว้ด้วยนะครับตรงนี้ หรือได้บ้านมือสองรถมือสองอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องรถเนี่ยครับก็มีเกณฑ์ไปเฉี่ยวไปชนนะหรือหม้อน้ำรั่วคือรถต้องซ่อมพูดอย่างนี้เลยนะครับใครถึงจังหวะต้องไปซ่อมไปเคลมไปได้เลยนะครับหรือใครยังไม่มีเนี่ยเราก็พยายามเรียกว่าขับรถดีๆขับรถช้าๆอย่าหัวร้อนอย่าขับไว เช็คก่อนออกเช็คก่อนสตาร์ทนี่คือทางแก้หรือประกันก็ต้องดูด้วยแหมอีก4เดือนเนี่ยบางทีก็จะหมดในช่วง4เดือนนี้หมดแล้วมีปัญหาทันทีแล้วเราก็ไปต่อประกันทันทีเลยนะครับก็จะช่วยให้ไม่มีปัญหาตรงนี้ได้นะครับเห็นไหมเรื่องบ้านเรื่องรถนะฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพ คนในบ้านไงเห็นไหมก็ได้เหมือนกันพ่อแม่ญาติพี่น้องเนี่ยรูปรถเข็นเลยเห็นไหมครับก็คือเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะนั้นถ้าเรารู้ว่าท่านจะมีปัญหาเราก็ไปดูว่าท่านเป็นอะไรอยู่หรือเราก็ไปดูไปหาไปบอกท่านให้ท่านดูแลสุขภาพมากขึ้นอะไรที่สุ่มเสี่ยงต่อการที่จะเป็นโรคไม่สบายเช่นไปเจอคนเยอะๆไปเจอเชื้อโรคไปอยู่ในสถานที่แออัดอย่างเงี้ยก็จะไม่ดีหรือมีอาหารเสริมก็บำรุงท่านไปอะไรแบบนี้นะครับ ให้ท่านอยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทไม่เครียดเห็นไหมครับถ้าทำตามนี้ก็แก้ได้อยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้นะอันนี้ก็คือทางแก้นะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ต่อไปครับเป็นลัคนาราศีกรกฎครับ ดาวเสาร์เล็งดวงชะตาเลยนะครับพักองศา4เดือนครับ แน่นอนครับคนป่วยนี่คือใครครับเรื่องของปัตตานิคือแฟนป่วยแฟนไม่สบายแฟนเพลียแฟนไม่ค่อย โล่งอกโล่งใจได้หมดหรือหุ้นส่วน ไม่ค่อยสบายก็ได้อะไรเงี้ยเห็นไหมเพราะนั้นถ้าเรารู้ว่าแฟนเราจะเจ็บจะป่วยหรือมีโรคประจำตัวอยู่แล้วในช่วงนี้เราก็ดูแล take care service ดูหาน้ำหาท่าหาอาหารหายาหาอาหารเสริมดีๆเห็นไหมครับเราก็จะ ผ่านไปได้นะครับหรือคนโสดช่วงนี้ก็ยังไม่ควรจะไปลิลักอะไรกับใครเนี่ยเพราะดาวคนรักเดินถอยหลังก็จะเจอแต่คนมีคู่มีเจ้าของอย่าไปเชื่อคำคมอะไรง่ายๆจะโดนหลอกโดนเทหรือจะโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้หมดนะครับตรงนี้เห็นไหมให้ระมัดระวังในเรื่องนี้นะหรือ ใครที่มีปัญหากันอยู่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังพยายามประคับประคองดูแลไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดการแยกทาง convert เลิกลาหย่าร้างก็จะไม่ดีเพราะนั้นถ้าช่วงนี้จูนกันได้ก็จูนนะครับประคับประคองกันไป4เดือนเองเดี๋ยวก็จะผ่านได้อดทนหน่อยนะครับตรงนี้ หรือถ้าเป็นเรื่องความรักดาวคนรักเดินถอยหลังมีเกณฑ์ครับใครที่รอคนรักเก่าใครที่หวังคืนดีกับแฟนเก่ามีลุ้นเลยนะครับอันนี้เป็นจังหวะที่ดี4เดือนนี้ก็ทำคะแนนให้เต็มที่หรือดีไม่ดีเขาอาจจะทักกลับมาถ้าเรารอเขาอยู่เราก็คุยถ้าเราไม่รอเราก็เซกู๊ดบายไปเลยนะครับตรงนี้นะ มีดีเหมือนกันเนาะต่อมาครับ เรื่องสุดท้ายก็คือหุ้นส่วนไงระวังการทะเลาะการขัดแย้งผลประโยชน์ทางธุรกิจ มันไม่ลงตัวเนี่ยเห็นไหมเป็นรูปที่กำลังทะเลาะกันอยู่เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยถ้าตอนนี้จะทำอะไรพยายามมีหลักฐานมีเอกสารที่ชัดเจนนะครับทำแบบตรงไปตรงมาหรือมีอะไรก็คุยก็เคลียร์กันด้วยเหตุผลอย่าใช้อารมณ์นะครับเราก็จะผ่านได้นะครับเข้าหลังวันที่11ตุลาไปแล้วดาวเสาร์เดินหน้าเต็มกำลังเราก็จะหลุดพ้นจากเรื่องเหล่านี้นะครับ ต่อไปครับเป็นลัคนาราศีเมษครับ แน่นอนครับดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะหรือเรือนการงานเพราะฉะนั้นจะมีงานเยอะนี่ดูจากรูปก็เห็นเลยนะครับโอ้โหสองมือแทบไม่พอนะงานเยอะงานเข้ามามากหรืองานมัน ไม่ต่อเนื่องงานมันยึกยักยึกยักจะเสร็จก็ไม่เสร็จโครงการนี้จะไปต่อโครงการนั้นก็ยังไปไม่ได้ นะครับก็มีมุมได้เหมือนกันนะเพราะนั้นเราก็จะต้องวางแผนการทำงานเรียงลำดับให้ดีๆเพราะหลังจากนี้4เดือนมันจะมีอะไรมารุมมาตุ้มเยอะนะครับหรือจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้เขาช่วยเหลือเกื้อกูลเรานะหรือวางแผนทำอะไรมันเป็นระเบียบอะไรที่มันชัดเจนนะครับเรื่องงานเราก็จะยังเดินหน้า ต่อไปได้นะแสดงว่าถ้าฟังตั้งแต่ตอนนี้นะวางแผนเลยว่าอีก4เดือนเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีงานนู้นงานนี้เข้ามาหรืองานมันไม่เสร็จสักทีติดขัดอะไรบางอย่างหรือบางทีไปติดต่อราชการมันก็รอไปก่อนอย่างเงี้ยเอกสารราชการไม่มาก็ต้องให้เข้าใจไว้นะเราก็อาจจะต้องมีวิ่งเต้นหรือว่าต้องทำอะไรบางอย่างก็ทำไปนะครับตรงนี้ แต่ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า ดาวการงานเดินถอยหลังคือลูกค้าเก่าๆครับ เนี่ยใครทำงานประเภทมีลูกค้าการตลาดนะแนะนำครับว่าถ้าเป็นลูกค้าเก่า สินค้าเก่าๆปัดฝุ่นมาทำใหม่ไปคุยกับลูกค้าเก่าๆที่เงียบหายไปลองทักไป say hello say สวัสดีไปเดี๋ยวเขาก็อาจจะนึกคือเราพอดีทักมาซื้ออะไรเงี้ยลูกค้าใหม่ๆยังไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยนั้นช่วงนี้ใครมีสินค้าค้างสต็อกอะไรเอามาปล่อยเอามาขายได้เลยนะครับจะดีหรือเป็นช่วงวิธีการที่เราจะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ วางแผนแก้ปัญหาที่ผ่านมาที่เรายังไม่ได้แก้เราก็กลับมานั่งแก้นั่งประชุมนั่งหาวิธีการแก้ให้งานดีขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือทางแก้ของลัคนาเมษเลยนะครับ และสุดท้ายครับ เป็นลัคนาราศีมังกรครับโอ้โหดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับได้ง่ายๆเลยนะยิ่งถ้าใครดาวเสาร์อ่อนแออ่อนกำลังอยู่แล้วนะครับก็มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับก็ต้องดูแลสุขภาพเสริมออกกำลังกายทานอาหารพักผ่อนให้เพียงพอหรือบางทีไม่ได้เป็นอะไรมาก นอยสปอยขี้เกียจ ไม่อยากทำอะไรเลยหมดแรงท้อแท้ดูหมดกำลังใจดูไม่มีเหตุผล ก็ได้เหมือนกันก็เป็นดาวตัวเองอ่ะเนี่ยมันก็ทำให้เรา ไม่ไปไหนเลยเพราะนั้นเมื่อฟังรู้ก่อนเราก็ฮึดสู้เลยเราก็ไม่ต้องท้อไม่ต้อง ทำตามดวงดาวสิครับแล้วก็มาฟังแล้วเราก็ต้องรู้ดีว่าเราต้องบริหารดาวไม่ได้ให้ดาวมาบริหารเรานะครับตรงนี้ และอีกอันหนึ่งก็คือว่า เนื่องจากเป็นดาวประจำตัวเราเห็นไหมการที่เราจะฝ่าด่านอะไรสักอย่างบางทีมันไม่ใช่มีกำแพงชั้นเดียวไงมันมี2ชั้น3ชั้นเนี่ยเหมือนกับว่าช่วงนี้เราทำอะไรเราต้องวางแผนให้ดีให้รอบคอบนะครับหรือโปรเซสบางอย่างปกติทำครั้งเดียวจบ แต่ตอนนี้ไม่จบนะครับ4เดือนนี้จะต้องทำ2ครั้ง3ครั้งเตรียมแผนสำรองไว้ง่ายๆเตรียมแผนซ้อนแผนไว้เตรียมแผนไว้ A B C D เนี่ยเหมือนข้ามกำแพงเนี่ยต้องข้าม3อันก็3ช่องทาง เตรียมทั้งหนีทีไล่เผื่อไว้นั่นเองนะครับถ้าเรา ทำอย่างนี้ได้นะเราก็จะผ่านจากช่วงเวลาแบบนี้ได้แต่ก็ให้รู้ไว้นะครับทุกคนที่ฟังอยู่คือดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดีเพราะนั้นมันพักในเรือนตนไม่ต้องกังวลมากแต่จะเกิดเรื่องราวเหล่านี้เราก็บอกทางแก้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วส่วนทางแก้ในการทำบุญเนี่ยทำยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าดาวเสาร์โทษทุกข์ให้ทายเสาร์เนี่ย เราก็มองเป็น เขาเรียกว่าเกี่ยวกับ บูรณะ นะซ่อมแซมฟื้นฟูฟื้นฟูโบสถ์ศาลาวัดโรงเรียนอะไรที่มันปักหักพังอะไรไปฟื้นฟู2ห้องน้ำไปสร้างห้องน้ำปลดทุกข์ไงโทษทุกข์เราก็จะได้มีความทุกข์เนี่ยอะไรแบบนี้นะครับนะไปทำอะไรแนวๆเนี่ยตามที่บอกเนี่ยก็จะดีสร้างโบสถ์สร้างโรงพยาบาลโรงพยาบาลคนก็ป่วยเราไปสร้างก็จะได้ไม่ป่วยอะไรแบบนี้นะครับนี่เป็นการแก้ในทางทำบุญ นะหรือจะไปไหว้พระเสาร์ทรงเสือที่วัดเจ้าอาม หรือพระเสาร์ที่ไหนก็ได้นะครับเทวดาพระเสาร์ก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะก็4ราศีนี้นะครับทำตามนี้รอดได้แน่นอนนะครับและถ้าใครฟังแล้วถูกใจก็ลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับจะได้มีคลิปดีๆฟังเป็นกำลังใจให้กันด้วยหรือถ้าใครอยากดูดวงชะตากับอาจารย์เกรทเทวาเป็นการส่วนตัวเพราะนี่เป็นแค่ดาวจรถูกไหมครับถ้าดูแม่นๆต้องดาวพื้นดวง10ดวงบวกดาวจรอีก10ดวงนะจะแม่นยำมากแล้วมันมีรายละเอียดขั้นตอนยังไงในการดูดวงเนี่ยแอดไลน์ @เกรทเทวา65ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับแล้วก็สแกน QR code ก็ได้และในนั้นจะบอกว่า ต้องทำเช่นไรขั้นตอนดูดวง1 2 3 4เราก็ปฏิบัติตามนั้นนะครับอาจารย์ full time ในเรื่องนี้เลยนะครับในเรื่องดูดวงมีเวลาให้ดูแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นติดต่อมาได้เลยนะครับตรงนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาถึงตอนนี้และพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ